อันนี้คือท้ายเกาะเลคนะผม น่าจะเป็นสถานที่ใหม่ที่สำหรับเป็นกีฬาทางน้ำ เป็นสระน้ำใหญ่มาก เป็นบึงเลยดีกว่า นู่นตรงนู้นก็มีทำเป็นทุ่นด้วย สำหรับเจ็ตสกีนะครับ ซับก็มีให้เช่า โอ้มีนกด้วยนู่นฝั่งนู้น เดี๋ยวดูบรรยากาศริมฝั่งมั่ง นี่เป็นสวนสน โอ้พื้นที่เยอะเลย